เจ้าหลายจนใจมันสิขาดคือยังเจ้าถึงได้มาหักง่ายๆป่านนี้เบิ่งหน้าเจ้าและใจมันหวั่นไหวทุกทีเจ้าคือคนนั้นที่ทำให้ใจอ้ายมีความหมาย แรกพบสบตาหัวใจมันเต้นทีฮักเจ้าหลายตั้งแต่วินาทีที่ได้เจอ ทุกคำที่เจ้าพูดมามันหวานคือน้ำตาลยิ้มเจ้าก็งามปานฟ้าเฮ็ดมาเพื่อตัวเธอ คิดฮอดแต่หน้าเจ้าอยู่ทุกยาม เบิ่งรูปเจ้าก็ยิ้มบ่ได้ห้าม เจ้าคือคนที่อ้ายตามหายอมทุกอย่างขอแค่ได้อยู่ใกล้เธอนา ฮักเจ้าหลายจนใจมันสิขาดคือยังเจ้าถึงได้มาหาง่ายๆป่านนี้ เบิ่งหน้าเจ้าและใจมันหวั่นไหวทุกทีเจ้าคือคนนั้นที่ทำให้ใจอ้ายมีความหมาย คิดฮอดแต่หน้าเจ้าอยู่ทุกยาม เบิ่งรูปเจ้าก็ยิ้มบ่ได้ห้าม เจ้าคือคนที่อ้ายตามหา ยอมทุกอย่างขอแค่ได้อยู่ใกล้เธอนาฮักเจ้าหลายจนใจมันสิขาด คือยังเจ้าถึงได้มาฮักง่ายๆป่านนี้ เบิ่งหน้าเจ้าและใจมันหวั่นไหวทุกทีเจ้าคือคนนั้นที่ทำให้ใจอ้ายมีความหมาย ฮักเจ้าหลายยอมแค่ทั้งชีวิตพร้อมเฮ็ดทุกอย่างให้เจ้าแม้สิยากใจอ้ายมีแค่เจ้าบ่เคยมีใคร แค่อยากให้เจ้ารู้ว่าเจ้าสำคัญแค่ไหน มื้อนี้อ้ายฮักมื้อหน้าก็ฮักคือเก่าสัญญาจากใจว่าอ้ายบ่เคยสิลืมเจ้าเจ้าคือดวงดาวของอ้ายในทุกคืนอ้ายอยากฮักเจ้าไปชั่วฟ้าและกินสิหมุนคืน แม่นอ้ายสิคนธรรมดา แต่ใจนี้มีค่าเพราะเจ้าเข้ามาฮักเจ้าหลายบ่มีคำสิบรรยายทุกคำที่อ้ายบอกมันออกมาจากใจ ฮักเจ้าหลายจนใจมันสิขาดนานี่นานี่นาโอ้โอ้คือยังเจ้าถึงได้มาฮักง่ายๆป่านนี้โอ้โอ้คือยังเจ้าถึงได้มาโอ้โอ้คือยังนานี่นาโอ้โอ้เจ้าคือคนนั้นที่ทำให้ใจอ้ายมีความหมาย ฮักเจ้าหลายกว่าสิ่งใดในโลกลาเจ้าคือทุกลมหายใจที่อ้ายเฝ้าตามหา ขอแค่เจ้ารู้ว่าใจอ้ายนี้เป็นของเธอฮักเจ้าเสมอบ่มีวันเปลี่ยนไปเด้อคนดี นานี่นานี่นาโอ้โอ้ นานี่นานี่นาโอ้โอ้ นานี่นานี่นาโอ้ นานี่นานี่นาโอ้ นานี่นานี่นาโอ้
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบสโปรพาวเวอร์กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับ และ สิบห้า วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วย ผมใช้มา สอง ปียังชาร์จได้ประมาณ ห้า ครั้ง ต่อรอบ บอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ